มาวันนี้ก็อยู่กับผมมาร์ทเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม World of Tank กันนะครับ ไม่มีคลิปจะลงนะ ไม่รู้ว่าจะทำมาคลิปอะไรดี ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่ะเนี่ยโทรศัพท์ผมมันปรับ ได้แค่เนี้ยไอ้พวก รอยกระสุนปืนไอ้พวกรอยตีนตะขาบผมทำไมมันปรับไม่ได้วะ ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์มาใช้เครื่องนี้อัด แถมเวลาอัดคลิปผมมันอัดได้แค่ 720p เอง ผมอัด 1800p ไม่ได้เอ้ย 80p ไม่ได้ มันไม่อัดให้ผม ขนาดเครื่องแรม4โอ้โห 120 กิก มันยังทำไม่ได้เลย เครื่องดีสักอย่าง พื้นที่เยอะ แรมเยอะทำไมมันอัดไม่ได้วะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสาเหตุเพราะอะไรก็ไม่รู้ โอเค ไม่พูดมากทำเพลงเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ผมอยู่กับ mod ใหม่นะที่ผมลงมา เป็น mod เสียง PC เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มอะไรของเล่นมานิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวไปดูในเกมครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอก่อน ลดเสียงก่อน เผื่อเสียงดังไป ผมไม่ได้เล่น tier 5นานทำไมมันเข้าห้องช้าจัง โอเค มีของใหม่นะ ก็นี่ไงก็สีเหลืองๆอ่อนๆเนี่ย ตัวบอกระดับรถเนี่ย มันก็เปลี่ยนสีด้วย ทุกอย่างก็น่าจะเหมือนเดิมนะ แต่ว่า ดูนะครับภาพสีพวกกระสุนปืนเนี่ยไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนเสียง reload ด้วย เดี๋ยว เสียงเบาอีก ผมหลงไป กดซื้อ ตู้สินค้าไอ้ตู้สินค้านั้นเฉยเลย ไอ้ตู้สินค้าอะไรวะไอ้ที่ว่าราคาเท่าไหร่วะ 60,000นะเปล่าผมไม่กดปุ๊บนี่เงินหายไปเลย เหลือแค่20,000เอง โคตรเซ็งเลย จะเล่นยังไงดีวะเนี่ย รถคันนี้มันแท้งมันไม่ใช่แท้งหรอก มันก็แท้งอะไรกูพูดอะไรวะ มันก็รถถังเป็นรถถังถึกนะไอ้คันนี้มันถึกหน้าเอาแล้วใครสปอร์ตวะ มองซ้ายมองขวามองขวามองซ้าย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนั่นไงว่าแล้ว ออกมานิดหน่อยมันก็สปอร์ตคุยแล้ว ข้าหันข้างใส่เขาอันนี้ข้าเขาอยู่ตรงนู้นโอ้ คาดการผิด ฉีกมาทางด้านไอ้ทุยทางด้านนู้นว่ะ ทำไงดี โอ้ว้าวว้าวว้าว เอาชิบหายลืมเปลี่ยนกระสุน โอ้ยิงเขา damage น้อย เอ้ยใจเย็นๆไอ้ชาย ใจเย็นๆระบุได้นะเพราะว่าเขายิงเราไม่เข้าอยู่แล้ว ว้าว ว้าวยิงไม่เข้าก็เฮ่แล้ว เช็ดเช็ดเช็ด <laughs> แพนเซอร์มึงคิดจะข้าวกับกูงั้นเหรอแพนเซอร์ โอเคซ้ายมาขวามีหนึ่งซ้ายมาอีกสองสาม แพนเซอร์เอาไงวะ แพนเซอร์ โอ้ M7 ตายศพสีชมพูไหมล่ะมึง ตายแบบสงบสุขสีชมพู Stop หยุดยิงกูได้แล้วจะลอกเลียนแบบการหันข้างใส่กูไอ้ชาย กูหันข้างใส่มึงบ้างไอ้เหี้ย มาดิมาดิ เอายิงเนี่ยอ้าวยิงไม่เข้าเอา ยิงไม่เข้าไอ้ชายไอ้ชายเอายิงวืดเว้ย KV1 บ้านป้างมาหลบหลังกูทำไมเนี่ยโหล KV1 กูเกลียด เอาไอ้เหี้ยเอาทุกคนมันทำอะไรของมันเนี่ยเอา บ้าอะไรไอ้ชาย KV1 โอ้ย น่า report ชิบหายคนเล่นโง่ๆอย่างเงี้ย โอ้ยมึงหยุดจริงกูได้แล้ว KV1 ทีมกูมันกระจอกเนี่ย โดนมาอีกแล้วKV1 ทุกคนค่ะทุกคนเจอสถานการณ์แบบนี้ KV1 มันมาหลบหลังแล้วก็ดันผมอย่างเงี้ยทุกคนจะคิดยังไง น่าเกลียดนะไอ้คันเนี้ย คนเล่นในคันนี้มันน่าเกลียดว่ะ เซ็งเลยว่ะ เฮ้ย ตังเหลือ 20,000 ไอ้ตู้หาเนี่ยไอ้ตู้เนี่ย ผมลงไปกดมัน ไว้เดี๋ยวก่อน ถ้าใครอยากได้ mod นี้ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ เป็น mod APK เหมือนเดิม ZIP เดี๋ยวนี้มันไม่สมประกอบ ลงแล้วมันบั๊กนะครับ ผมก็เลยเอาแต่ APK มาให้ เห็นไหมไอเนี่ยตัวบอกสถานะว่ายิงได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน เป็นแบบนี้ เอาเป็นอยู่ข้างล่างแล้วกัน โอเค ไป KV2 ลูกรักในอดีต อยากได้ไว้รถคันนี้ ไม่มีปัญญาได้เลยไม่มีตังค์เว้ย ตอนนั้นผมโง่เองตอนนั้นที่มีกิจกรรมอะไรวะมันมีกุญแจให้เปิดกล่องแต่ผมเสือกไม่เอากุญแจ โคตรเสียดายเลย โอ้จังหวะโน้นทางซ้ายโอ้โหโดนแล้วซ้ายเพื่อนเราโดนแล้ว หุบเร็ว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  เป้าหุบ เป้าหุบ กูยิงคันหนึ่งไม่ไปโดนคันหนึ่ง <laughs> สวย รู้ มึงระวังหลังด้วยเพื่อน หลังมึงอะหลังมึงอะเพื่อนเอ้ย มันมากันแล้วนู่นมึงเห็นไหมนู่น เอา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ย ยิงโดนตีนจะขาดมันแย่แล้วเว้ย เช็ด โอ้โห เพื่อนฉันจะไม่ลืมนายนายเป็นเพื่อนที่ดีมากแต่ตอนนี้มึงตายไปแล้ว โอ้ไม่นะ จะอะไรนักหนากับไอ้ชายนี่วะ อ้าวตายอีกอ้าวตายต่อหน้าต่อตากูเลยเวนเอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนยิงตีน โอ้ยโน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว เอ้ยมึงอย่ายิงกูเลย กูไม่มีปัญญาสู้หรอกเว้ย กูรีโหลดนานกูไม่มีปัญญาสู้มึงหรอก อย่ายิงกูเลย <sighs> จะเล่นขันอะไรดีวะ FV เล่นก็กลัวเงินติดลบอีก ปรับเอฟเฟกต์หน่อยดีกว่าคุณภาพน้ำเต็มสูง คุณภาพการวาดสูงไปเลย สูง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 พอละสูงมากพอดี ไป FV มึงอย่าทำให้กูผิดหวังนะลูกรักเอ้ย เสียงเกมเบาหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเสียงเกมแรงไปมันก็ประกบเสียงผมหมดเลยผมพากเนี่ยมันก็ประกบหมดถ้าเสียงเกมดังไป นะครับ Let's go the show on the road โอ้ โอ้ซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะ ไอ้คันนี้ผมเกลียดมัน มากเลยนะ มันถึกหน้ามันแดงไปหมดเลยเวลายิงก็แดงแดงแดงหน้ามันนี่แดงมาก ไม่รู้ว่ามันเขินจากไหนมันแดงเหลือเกินทั้งหน้ามันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ละเกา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 ะมันไม่ได้เขินใครหรอกมันเป็นเกาะ แฮ่กูเล่นคนเดียวไอเวน จะยิงนายจังเลย อยากยิงจังเลย อยากยิงจังเลย <laughs> ยิงไม่เข้าดิยิงไม่เข้าดิ <laughs> เจอพลังแห่ง I need to help. Oh shit. นายกล้ายิงฉันอย่างนั้นเหรอ ขอเพลงโจโจหน่อยครับ มาจังหวะนี้ จะเอายังไงมึงจะเอายังไง ฮะ ตัวแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงฟรีเว้ย สงสารรถอย่างกูบ้างเออ สวย โอ้ยหลังมาเว้ย แล้วจะลำแล้วจะลำแล้วโอเคยิงกูได้เลยไอ้เหี้ย ฆ่ากูเลยเถอะเออ <sighs> ทำไมต้องแพ้ด้วยวะ โอ้ เพื่อน เพื่อนมึงต้องสู้มันเพื่อนโอ้ว้าวว้าวว้าวหันข้างด่วนอ้อตาย เล่นเจ้าที49มาใหม่เสียง FV ดีกว่า พี่โหดอย่างนั้นเหรอว่าพี่เล่น จาก tier 7ถึง tier 10ไม่ถึงเดือน พอดี อยากปั่นไม่มีอะไรทำก็เลยปั่นปั่นปั่นซะเลยก็เลย ได้มาอย่างที่เห็น ถ้าใครมาดูก็คอมเมนต์ให้หน่อยว่าระหว่างให้ผมพูดแบบนี้เล่นแบบนี้ ประมาณสัก10เกือบ20นาทีเนี่ยหรือว่าให้ผมทำมีม EXE อ่ะ มีมเป็น World of Tank What the fuck World of Tank เนี่ย ท่านผู้ชมจะเลือกแบบไหนระหว่างคลิปที่ผมทำอยู่แบบเนี้ยกับไอ้คลิป ตลกอ่ะ ท่านผู้ชมชอบอะไรอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหน มาดิมึงอยากเจอ HE กู อยากเจอโอ้ <laughs> ไม่นะนัดละ 6,000 กู เรียบร้อยเลยยิงวืดโดน ถนนไอ้เวรเอ้ย ออกไปเลย เออ เดี๋ยวแป๊บนึงทำมุมแบบ หันอย่างงี้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเอากูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ โอเคลืมเปลี่ยนกระสุนขับเปลี่ยนก็ไม่ทันหรอกโดนเขายิงสวนก่อนพอดี ดีแล้วที่ยิงออกไป ไหนวะ โอ้ถึงกับวิ่งหนีไปเลยเพื่อนกู <laughs> เฮ้เพื่อน ฉันขอลูกธรรมดายิงตูดนายจะเป็นยังไงวะเพื่อน โอเค ไม่ได้ครับผม แอซิด โอเค ซ้ายมาอีก2ทีมเขาเลย4คัน ว้าวไก่ มึงมาตะโกนในหูกูเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนให้กูยิงหน่อย กูอยากยิงมาก ว้าว โอเค ไม่ต้องละ ไอ้เหี้ยยิงวืด ว้าว เขากำลังมองกูอีกแล้ว อย่ามองกูเฮ้อะ กูเขิน กูเล่น FV มีแต่ใครมอง โอ้โห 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 มันมาอีกแล้ว เฮ้อ มันมาอีกแล้ว โอ้ พระเจ้า พระเจ้า นายอยากโดนฮีอย่างนั้นเหรอ <laughs> หนีไปเลยเหรอ FV อยากยิงจัง เราคือรถถังเดียวกันนะ ฉันอยากยิงนายมากเลย ฉันอยากยิงนายมากเลย <laughs> นายยิงฉันไม่ได้หรอกโว้ย ลูกฮีธรรมดาราคา 1,900 ถ้าใครอยากเล่น FV แล้วไม่รู้ว่าราคาว่าเราจะเตรียมพร้อมกับราคาที่มาโหด เอ้ย ไม่ใช่ราคาที่โหดร้ายของ FV นะ มันมีกี่บาทบ้าง อะไรยังไงบ้าง ราคากี่บาท อันนี้ผมอยู่แคลน tier 9นี่ของก็จะประมาณนี้เลย ราคา tier X FV 1 เอ้ย ไม่ใช่ 215B 183 นะ ก็ราคา ถ้าใครอยากเล่น FV มันต้องเตรียมเงินมากๆ ตอนนี้ผมเสี่ยงมาก เพราะว่าผมมีตัวนี่อยู่ เร่งค่าประสบการณ์ เร่งตังค์ เร่งเงินบ้างเนี่ย ส่วนลูกฮี ลูก AP ผมก็จะเอาลูก AP มาศูนย์มาก ช่วย ส่วนมาก ทำไมลิ้นพันกันวะ มีลิ้นเดียวมันจะพันกันยังไงนะ แฮ่ กูหลอนแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลย สำหรับลูก HE ลูกทองก็ราคาประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากเล่น โอเค ไปเล่นที 49 ดีกว่า ผมวิ่งอ้อมไปยิงได้ไหมโอ้ไม่ได้เว้ย ทางนู้นก็มาเว้ย เฮ้ย มึงเห็นไหมนู่นเพื่อน เกมนี้ธรรมดา อย่าไปซีเรียส หัวร้อนก็ถ้าใครหัวร้อนผมมีทริคนะครับ ถ้าใครหัวร้อนคือเลิกเล่นเกมก่อน ออกเกมก่อน ไปหาดูอะไร YouTube ไปหาดู YouTube ดูเฟซ คุยกับแฟน คุยกับอะไรก่อน แล้วก็หายหัวร้อนปุ๊บ เราก็จะกลับมาเล่นเกมได้ครับผม อย่าลืมเอาทริคนี้ไปใช้นะครับผม เขาถามว่ากูมีแฟนไหม ไม่ ทำไม ไม่รู้ <laughs> โอเค โดนเข้าไป จังหวะนี้โดน อะไรวะ สังกะสีบ้านหรือเปล่า ไม่ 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 อย่าเพิ่งออกไป อย่าเพิ่งออกไป โดนเข้าไป 608 damage มันต้องอย่างงี้ดิวะ เดี๋ยวนี้ตอนนั้น T49 ผมต้องใช้ mod ลายพรางก่อนเดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องใช้ละผมซื้อมา mod แท้ละเอาไม่ใช่ mod แท้ เป็นลายแท้เลย แต่ว่า FV183 นี่ผมยังลง mod อยู่ แต่ผมก็ลบ mod ออกไปแล้ว เพราะผมไม่รู้ดิ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบ ลง mod ลายพรางละ เพราะยังไงมันเห็นได้แค่คนเดียวอ่ะ ผมอยากให้คนอื่นได้เห็นบ้างว่าเยอะกูโชว์รวยกูโชว์รวยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย จังหวะนี้สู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 ้ โอ้ยไม่เสี่ยงยิงดีกว่า ตักกัน เข้าไปโง่ๆนี่คือตายแน่นอนนะครับ เนี่ยยิงวืดอีกแล้ว ว้าวสปอร์ตกู ฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้าวมึงตายนะเพื่อน มึงอันนั้นก็ AFK โอ้ เอาเข้าไปกู เดี๋ยวมันวิ่งมาหาผมคนเดียวโอ้โห มึงมาอะไรกันเยอะแยะวะมึงสงสารกูหน่อยเฮ้ย โอ้กูไม่มีปัญญาสู้หรอกเว้ย ไม่มึงมายิงเพื่อนกูมึงอย่ายิงกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่างแม่งครับผม ยังไงยังไงก็ตายอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเล่นสบายสบาย อะไรมึงเนี่ยเอา <laughs> พื้นที่ก็หมดจะตัดต่อได้ไม่ตั้ง20 นาทีเนี่ย ข้อความอะไรวะ ฆ่ามันเถอะ จบไปจะได้ report มัน ถ้ามึงไม่พอแล้วมึงจะกดเล่นทำเพื่ออะไรเนี่ย เงินไปติดลบแจ๋ว ไหนวะนี่ใช่ไหม โอ้ ผมสร้าง damage 1,891 damage นะ แต่ว่าคันนี้เขา ยิง damage ได้เยอะกว่า มือระหว่างการรบ โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอเควันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ครับผม ว่าแต่ว่าลาย FV183 เนี่ยทำไมมันแพงจังเลย อยากเติมนะแต่ว่าเติมไม่เป็น <laughs> เติมไม่เป็นด้วยไม่มีตังค์ด้วยโอ้โหบ้านจนครับผมบ้านจน โอเควันนี้ก็ see you again นะผมบ๊ายบาย
Bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bedtime. Why you always in the mood? Fucking around acting right now.